มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขทะเบียนรถสิบล้อคู่ใจคุณยายกีสิบล้อคอกระเช้า เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่หลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเพจที่ใช้ชื่อว่าสื่อปราจีนบุรีได้โพสต์ ระบุข้อความว่าปิดตำนานสิบล้อคอกระเช้า สิ้นแล้วป้ากีนางราตรีร่มไทรผู้สร้างตำนานผู้หญิงแกร่งแห่งเมืองประจันตคาม ที่ขับรถบรรทุกนานที่สุดจนกลายเป็นข่าวโด่งดัง ล่าสุดข่าวร้ายมาถึงครอบครัวร่มไทรต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนคืนกลับมา เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากส่งตัวจากโรงพยาบาลประจันตคามไปที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยา แพทย์พยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถแต่ด้วยวัยแล้วก็ร่างกายป้ากีไม่อาจจะต้านทาน จึงได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวนะคะ โดยวันนี้ทางญาติได้นำร่างของป้ากีกลับมาทำพิธีรดน้ำ ณ วัดศรีประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ ทีมงานสื่อปราจีนขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวป้ากีมาณโอกาสนี้ แฮชแท็ก สิบล้อคอกระเช้า ปิดตำนาน หลังจากนั้นมีบรรดาชาวโซเชียลบางส่วนนำเอาทะเบียนรถของคุณยายกี สิบล้อคอกระเช้า หวังเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นความชอบแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายกีอย่างสุดซึ้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ